ตำยานางครับ วันนี้เราเฮ็ดแกงหน่อไม้กันครับ นี่หน่อไม้เฮาครับ คั้นยานาง ช่องครัวนายใหม่ channel ตามสไตล์ กินหยังก็กิน กินหยังก็แซ่บ กินหยังก็อ้วนคือเก่า <laughs> มา ฝั่งทางพี้ก็สิซุบหน่อไม้ครับ เดี๋ยวเราสิต้มยานางกันก่อนเนาะ ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ลงไปเลยครับ ให้มันหอม มาทางนี้ก็เอาสิตำข้าวเบียร์กันก่อนครับ ครับ นี่ก็เติมน้ำยานางลงไปเลยครับ เฮาสิแกงหน่อไม้กันครับ แซ่บๆ เลยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ คิดอยากหวะ ก็เลยศรีภรรยาแกงให้ แน่นอนครับ อีหลีมื้อนี้ของแซ่บเลยครับ ตำบักพริก พริกแกงกัน เนื้อนางก็สุกแล้วครับบัดนี้ นี่ฮะ เอาใส่ มีข้าวเบือฮะ ตะไคร้ พริกแห้งที่โขลกเหมือนกันนะครับ ลงเลย โอ้ เหนียวดี โอ้ ลงเรียบร้อย คนบัดนี้ครับ คน คน คนให้มันข้าวเบียร์มันแตก อ่ะ ที่คนให้ มา ระวังแห้งเด้อท่านพี่ โอ้ หม้อทางนี้ก็สิแห้งบัดนี้ ซุบหน่อไม้ นี่แหละ บางทีก็ อันนี้ก็แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บๆ เลย แซ่บๆ นำกันมื้อนี้ คนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวเบื่อมันก็แตก มา ใส่ฟักทองลงไปก่อนเลยครับ เพราะว่ามันสุกยาก ใส่ฟักทองไปก่อน บาดนี้เฮาก็สิเริ่มใส่หมากบวบลงไปครับ ใส่เข้าไปเลยเนาะ น้ำคือแข็งเลย โอ้ สีเป็นตากินแฮงพี่น้องเอ้ย คนนะ สีงามครับ แกงหน่อไม้ มา เฮาก็มาปรุงกัน ใส่เกลือลงไปครับ ใส่รสดีลงไป 2 ช้อนน้อยเนาะ มันแซ่บครับ นัวครับ นี่ผงนัวช้อนน้อยนึง ทีเด็ดเลย นี่น้ำปลาร้า ช้อนหนึ่ง คน ข้าวเบื่อเฮาก็เริ่มเหนียวกำลังดีครับ เหนียวเลยเนี่ย หอมหุยๆ เลยครับนี่ โอ้ย น้ำลายเหี่ยแล้วครับทางพี้ สีสันน่ากินแฮงพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ สุดยอดอีหลี พอสิบอก ซุปหน่อไม้ยังบ่ทันได้ซุปเลยครับ เดี๋ยวเฮาเฮ็ด พอทุกอย่างโอเคแล้ว เฮาก็สิใส่ผักกะแยงกับผักอีตู่ เป็นอันเสร็จพิธี แกงหน่อไม้ นะ ของกินของอยากบ้านเฮาครับพี่น้องเอ้ย อยากหยังก็เฮ็ดกินจั่งซั้นล่ะครับ บ่แม่นน้ำหน่อไม้ก็กินได้คือเก่าครับ เพราะว่ามีหน่อไม้ถุง นี่ งามหลายครับ เรียบร้อยครับเนาะ มานี่ ติดตามช่องครัวนายใหม่ channel นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ เฮ็ดแนวกินแนวอยากบ้านเฮานี่แหละครับ ช่องบ่ดังดอก แต่ก็อยากเฮ็ดกับข้าวลงซื่อ ให้คนเบิ่งนี่แหละครับพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดซุบหน่อไม้กัน ช่องน้อยๆ แต่ขยันเฮ็ดลงครับ มาทางพี้ก็สิซุบหน่อไม้กันนะครับ ซุบหน่อไม้ ของแซ่บอีหลี เอาผงชูรส เอาพริกป่นลงไปเลย พริกป่น ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว หอมๆ ซิมมันก่อนเด้อ เพราะว่า <coughs> ตอนต้มเฮาใส่น้ำปลาแดกลงไปแล้วครับ ย้านมันเค็ม ถ้ามันพอดีก็เฮาก็บ่ต้องเติมน้ำปลา ใส่ผักหอมลงไปเลย ผักนี่ก็ปลูกเองนะครับ อยู่หลังบ้านหลังครัวเฮานี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ซุบหน่อไม้ มื้อนี้กินข้าวกับซุบหน่อไม้กับแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็แกงหน่อไม้ครับนี่ จึงเห็นใกล้ๆ งามๆ เฮ้ย โอเค โอ้ ซุบหน่อไม้ โอ้ย สีงาม แซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย เอา มาเฮา ฝากติดตามช่องครัวนายใหม่ channel เด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้กับซุบหน่อไม้เด้อมื้อนี้เนาะ มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มา มา แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ กับช่องครัวนายใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ